ตัวเธอด้วย
ไอ้ยาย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 ย
ว่าให้ ไปหงอยไปเลย
ยายยายยาย
อะไรจะสลักทุกที่กินข้าวก็ต้องถาม ยาเช้าก็ต้องไปส่งเย็นก็ต้องไปรับผัวก็ดึกไปไม่เจอก็โทรตามวันหนึ่งไม่รู้กี่เท่าไหร่เดี๋ยวโทร มานั่งเนี่ยโทรสี่ห้าครั้ง เออ เขาปิดเครื่องหนีก็จะให้เปิดไพ่ดูเอ๊ะ กูไม่ใช่ตาวิเศษเว้ย ดูที่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนจะไปตามถูกไหมเนี่ยวันนี้จะเจอมันไหมเนี่ย อ่าถามอย่างเงี้ยข้าก็ลมเสียเป็นเหมือนกันไม่เคยด่าใครด่าไอ้คนนี้ซะวันเนี้ย ว่าถ้าอย่างนี้หมอก็ดูให้ไม่ได้แล้วหมดปัญญาดู บอกแล้วก็ซ้ำแล้วซ้ำอีกถามย้ำอยู่นั่นแหละ บอกเธอจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วไปเถอะจะดูก็ดูไม่ดูก็แล้วไปเปิดป้ายมาบอกแล้วก็ยังจะอย่างนั้นอย่างนี้
นี่มันโจ๊กเมื่อเช้าเลยลูกเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่อากาศมันร้อนมันอาจจะเสียแล้วก็ได้ นะเดี๋ยวแม่ค่อยซื้อให้ใหม่นี่หนูเพิ่งกินนมมาเนี่ย เมื่อวานโดนแม่ตีเป็นไงเมื่อวานดึงไอโดอ่ะหืม ดึงขนไอโดอ่ะอุ้ยนมนมนม อุ้ยนมนมนม
คนมันจะสักเท่าไหร่อย่างดีมันก็จะไปเอากันแค่น้ำออกแล้วมันก็กลับ ไปกักไปขังไปผัวมันยังว่าเลยเธอขังฉันเหมือนแมว <laughs> เลี้ยงฉันเหมือนแมวไม่ให้ไปไหนเลย
ตึงตึง
ไม่ว่าเขาว่าเราแล้วใครมากักขังกันมากกับอ้อ
เอ๊ะ เอ๊ะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่แก่นะผัวก็ตั้งห้าสิบกว่าแล้ว
เอ๊ะ
ไม่ใช่ผัวหนุ่มอะไร
เอ๊ะ
ตัวเองก็ห้าสิบกว่าแล้ว อยู่ด้วยกัน